อายเป็นคุณอายอายเป็นคุณอายปันชุกไม้ ขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าเขาไม่แล ปิกอัพคันโกโตโยต้ามาฮับแท้ มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าทุ่งเต้าแรง มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าทุ่งเต้าแรง มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างทางลูกรัง จนก็เกรกรังจับตัวจนหัวแดง ปิกอัพคันโกโตโยต้ามาฮับแซง ผู้สาวแก้มแดงแข่งคู่ไปกับเขา
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับช่องเสียงเพลงบรรเลงวัวมาพบกับท่านอีกแล้วนะครับ วิถีชนบทประยุกต์นะครับ วิถีชนบทประยุกต์นะครับปลูกหญ้าเลี้ยงวัวปลูกผัก นะครับเกี่ยวกับวิถีของ ชาวบ้านนะครับวันนี้พาสมาชิกเพื่อนๆนะครับมาดู ท่อนพันหญ้านะครับตัวนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอล นะครับหญ้าหวานอิสราเอลตัวนี้หญ้าตัวนี้นี่ มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมค้นเนื้อหาข้อมูลเจอนะครับก็คือ เรียกว่าหญ้าเนเปียอิสราเอลก็ได้นะครับแต่แถวชุมชนแถวบ้านผมนะครับเขาเรียกว่า หญ้าใบเตยครับในหญ้าใบเตย นะครับแต่ละพื้นที่นะครับวันก่อนก็ผมไปสอบถามจาก คุณตาท่านหนึ่งนะครับถามว่าคุณตามีหญ้าหวานไหม นะท่านบอกว่าหญ้าหวานแบบไหนนะครับท่านก็ไม่รู้จักผมก็เลยชี้ต้นให้ดูนะครับท่านบอกว่าอ๋อหญ้าใบเตย นะครับก็เรียกว่าหญ้าใบเตยตัวนี้ ท่อนพันธุ์หรือว่าต้นพันธุ์ตัวนี้นะครับผมชำเอาไว้ก่อนที่จะนำไปปลูก นะครับผมนำมาชำไว้ประมาณสิบวัน นะครับสิบวันก็ ออกรากแล้วก็แทงยอดขึ้นมานะครับ นะก็พร้อมที่จะนำไปปลูกนะครับก็ สำหรับโปรตีนนะครับโปรตีนของหญ้าหวานอิสราเอลนะครับผมก็ได้ ศึกษาค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ตนะครับจากสำนักงานส่งเสริมการเกษตรนะครับโปรตีนของเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้คือข้อมูล ชัวร์แน่นอนนะครับนะก็ก่อนที่จะปลูกนะครับหรือบางท่านนะครับอาจจะไม่ ชำก่อนก็ได้นะครับหลังจากที่ตัดมาแล้วท่านสามารถนำไปปลูกได้เลยนะครับแต่ตัวนี้นะครับเนื่องด้วยเรื่องของเวลา นะครับตัดมาแล้วผมก็ไม่มีเวลาปลูกผมก็เลย นำมาชำไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวมาดูนิดนึงนะครับหลังจากที่ผมชำไว้ ประมาณสิบวันนะครับสิบวัน ครับก็ออกรากแล้วก็แตกยอดขึ้นนะครับออกรากแล้วก็แตกยอดขึ้น นะพร้อมที่จะปลูกได้เลยอันนี้น่าจะรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องมีน้ำรดด้วยนะถึงแม้ว่าเราจะชำดีขนาดไหนไปปลูกแล้วนะครับไม่มีน้ำรดก็ ก็ยากเหมือนกันนะครับ นะอันนี้คือหญ้าหวานอิสราเอลหรือว่าหญ้าใบเตยนะครับแถวชุมชนแถวบ้านผมก็เรียกว่าหญ้าใบเตยนะครับ นะครับวิถีชนบทแบบประยุกต์นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู วิธีการปลูกหญ้าหวานอิสราเอลนะครับหญ้าหวานอิสราเอลซึ่งก็มีวิธีการปลูกอยู่ประมาณ สองสาม อย่างหรือมีวิธีแบบอื่นๆนะครับนะวันนี้ผมจะมาเพื่อนๆสมาชิกนะครับมาดูวิธีการปลูกหญ้าหวานนะครับจะเป็นการปลูกปลูกซ่อมปลูกปลูกแซมนะครับเนื่องจากว่า คราวก่อนผมปลูกไปแล้วนะครับแต่ว่า ไม่ค่อยมีน้ำนะครับไม่ได้รดน้ำก็เลยไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ขึ้นอยู่แต่ขึ้นได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ผมจะมาปลูกแซมปลูกเพิ่ม นะครับเพื่อนๆครับตัวนี้เป็นต้นพันธุ์นะครับที่ผมเตรียมมาแล้ว ผมชำเอาไว้ นะครับผมชำเอาไว้ตัวนี้ชำไว้สิบวันนะครับชำไว้สิบวัน นะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการปลูกกันครับ ไปเลย อันดับแรกนะครับใช้จอบนะครับใช้จอบขุดดินเป็นหลุมเอาไว้ แล้วก็ นำต้นพันธุ์มาวางนะครับหลุมหนึ่งก็ประมาณสัก สองถึงสาม ต้นก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะวางไว้ สามต้นนะครับกันเหนียวไว้ก่อน นะเผื่อเขาไม่ขึ้นเพราะว่าผมไม่ค่อยได้รดน้ำ นะครับผมไม่ค่อยได้รดน้ำ วางเรียงนะครับเรียงประมาณสี่สิบห้าองศานะครับวางประมาณสี่สิบห้าองศาแล้วก็ กลบนะครับกลบดิน นะครับกลบดินกลบตัวนี้ผมจะแหงนขึ้นมานิดนึง นะครับแหงนตั้งนะให้ตั้งตรงๆขึ้นมานิดนึงเพราะว่า ถ้าเขาไปชิดขอบมากเกินไป นะครับบริเวณที่เราขุดดินฝั่งโน้นมันจะแข็งนะครับฝั่งฝั่งด้านหลังตรงนี้มันจะแข็ง นะครับตรงนี้มันจะแข็งผมก็เลยต้อง ง้าง นะครับงัดเขาขึ้นมานิดหนึ่งเพื่อให้ดินร่วนนี่ลงบริเวณขอบด้านหลังด้วย นะครับนะหลุมที่หนึ่งก็เสร็จแล้ว นะครับต่อไปหลุมที่สองครับ เดี๋ยวเรามาดู นะครับหลุมที่สองหลุมที่สองก็วางเหมือนเดิมนะครับวางเหมือนเดิมครับ นะผมจะวางไว้ สามสามท่อน นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ มีน้ำรดนะครับท่านจะวางสองท่อนก็ได้อันนี้ผมกันเหนียวไว้ก่อน นะครับกันเหนียวไว้ก่อนแล้วก็ ไม่ค่อยได้รดน้ำ นะครับถ้ามัน ไม่ขึ้นยังไงก็ยังมี สองถึงสาม ท่อน นะครับแต่แบบนี้ดีไหมนะครับใส่สามท่อน สามลำนะครับมันมันเปลืองต้นพันธุ์ครับเพื่อนๆครับ มันเปลืองต้นพันธุ์แต่ถ้าเราใส่สองท่อนมันก็ประหยัดต้นพันธุ์ แต่เหมือนที่ผมบอกก็คือผมไม่ค่อยได้รดน้ำนะครับผมก็เลย กันเหนียวไว้ก่อนนะครับกันเหนียวไว้ก่อนใส่สามท่อนไปเลย นะครับเอามาดูอีกหลุมหนึ่งครับ นะปุ๊บวางลงไป ครับวางลงไปก็ใส่สามท่อนเอาตัวนี้ลองใส่สองท่อนดูนะครับลองใส่สองท่อนดู นะครับแล้วก็กลบ ก็ง้างขึ้นมานิดหนึ่งครับ ง้างขึ้นมานิดหนึ่งเพื่อให้ ดินร่วนนะครับมันไหลลงตรงช่องด้านหลัง นะครับ มาดูหลุมต่อไป ครับมาดูหลุมต่อไปครับเพื่อนๆเป็นการปลูกแซมนะครับปลูก เพิ่มเติมนะครับปลูกเพิ่มเติม ตัวนี้ก็ ใส่สามเหมือนกันนะครับใส่สามเหมือนกัน แล้วก็กลบดินครับ กลบดินแล้วก็ง้างขึ้นมานิดนึงครับง้างขึ้นมานิดนึงเพื่อให้ดินร่วนเขาไหลลงด้านหลัง นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ ใช้น้ำรดนะครับใช้น้ำรด ตัวสี เขียวอ่อนนะครับที่เพื่อนๆเห็นก็คือ ตรงที่ผมปลูกแล้วนะครับสีเขียวแก่ๆที่ขึ้นเขียวๆชัดๆนั้นก็คือชุดที่ผมปลูกไปชุดก่อนแล้ว นะครับนะไอตัวชุดแรกนะผมปลูกมันปลูกอ้อยนะครับเพื่อนๆครับ ในชุดแรกผมปลูกมันปลูกอ้อยก็คือขุดหลุม แนวยาวแล้วก็วางท่อนพันนอนแล้วก็กลบทั้งหมดเลย นะครับกลบทั้งหมดเลยก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ ข้อดีก็คือ นะครับเวลาปลูกเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆตัวไหนที่สมบูรณ์สมบูรณ์หน่อย ข้อดีของเขานะครับเพื่อนๆครับนะเขาจะแตกกอขึ้นมาทันทีเลยนะครับนะเขาจะแตกกอขึ้นมาทันทีตัวนี้คือหนึ่งท่อนนะครับเพื่อนๆครับ นะหนึ่งท่อนเขาจะขึ้นมาประมาณสักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับสิบห้าถึงสิบหกถึงสิบเจ็ดนะครับเพื่อนๆครับ นะสิบเจ็ด สิบเจ็ดต้นนะครับอันนี้ท่อนเดียวนะครับ
Okay.
อันนี้ท่อนเดียวขึ้นมาสิบเจ็ด สิบเจ็ดต้น นะครับปลูกแบบปลูกอ้อยนะครับก็คือขุดหลุมแนวยาวแล้วก็ ใช้ต้นพันธุ์นอนแล้วก็กลบดินลงไป นะครับตัวนี้คือข้อดีของเขานะครับ เป็น ที่ที่เราปลูกแบบต้นพันธุ์นอนนะครับ นะสำหรับข้อเสียที่ผมเจอนะครับเพื่อนๆครับ นะข้อเสียที่ผมเจอก็คือการปลูกแบบนี้ถ้าเราไม่มีน้ำรด นะครับมันจะไม่ค่อยขึ้น นะครับมันจะไม่ค่อยขึ้นนะ อ่าพืชอะไรก็แล้วแต่ถ้าปลูกถ้าไม่มีน้ำรดก็ อ่าอย่างว่าละครับนะครับนะก็ไม่ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ทีนี้ผมก็เลยมาปลูกแบบที่สองนะครับเพื่อนๆครับ นะแบบที่สองก็คือผมจะขุดหลุมนะครับขุดหลุมแล้วก็ นำต้นพันธุ์มาตั้งนะครับแล้วก็กลบดิน
ปี นี้นาไม่มีข้าวสักต้น เพราะไม่มีฝนหล่นมาทั้งปี กล้าหวานไว้ ก็ตายเสียสิ้นหญ้าให้ควายกินก็แทบไม่มีอกเราปีนี้มีแต่ ระทม ฝน แล้ง ดินก็แห้งทั่วไป พืชผักปลูกไว้ก็ไร้น้ำพรม น่าสงสารน้ำตาทุยปริมกินยา ไม่อิ่มยืนเศร้าตากลมเจ้าทุยมันตรมเพราะยา แห้งตาย ทุยอดยาข้าก็อดข้าวแถมแฟนเรา ก็มาจากไหน
ครับหลังจากที่ปลูกซ่อมปลูกแซมเสร็จแล้วนะครับผมก็รดน้ำ นะครับรดน้ำแล้วก็ใช้ฟางนะครับฟางมา ปกไว้บริเวณโคนนะครับ มาปลูกไว้บริเวณโคนตรงนี้ กับเพื่อให้ฟางนี่ช่วย รักษาความชื้นนะครับช่วยรักษาความชื้น นะเวลาเรารดน้ำก็จะอยู่ได้หลายวันนะครับอยู่ได้เป็นสัปดาห์นะครับ นะอยู่ได้เป็นสัปดาห์นะครับตัวนี้เป็น โคนที่เราปลูกแล้วก็นำฟางมาปกไว้ นะครับนำฟางมาปกไว้นะครับ ก็รอลุ้นนะครับว่าเขาจะรอดไหม นะครับกว่าจะถึงหน้าฝนนะครับกว่าจะถึงหน้าฝน นะก็ถ้ามีเวลาก็รดน้ำนะครับก็รดน้ำให้ นะครับต้น ฝั่งนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอลทั้งหมดนะครับหญ้าหวานอิสราเอลที่ปลูกไว้นะครับ ตัวสูงๆนี้เป็นหญ้าอีกชนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยววันหลังจะมารีวิวให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ฝั่งที่โล่งๆฝั่งโน้น นะครับมองเห็นคอกวัวด้วย ฝั่งโล่งๆตรงโน้นนะครับเป็น หญ้ามูลาโต้นะครับหญ้ามูลาโต้หว่านเมล็ดลงไปแล้วก็รอฝนเหมือนกัน นะครับแต่ขึ้นแล้วบางส่วนนะครับขึ้นแล้วบางส่วน นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม คลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับช่องเสียงเพลงบรรเลงวัววิถีชนบทประยุกต์นะครับ
เอาบัดนี้
นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถือโอกาสลาพ่อลาแม่ลาพี่สำหรับมื้อนี้สะนอ บัดนี้จนจนแจ้งอรุณแสงเสงหงว่าจังไหนพวกพ่อลุงแม่ป่า วันนาจวนมากุดตัวขันปีผ้าละเหียคู่ขันคนดาวสะเงยงางอน งาเงิน อวยหันตะวันแจงอาทิตย์แสงแสงผลวันวน เป็นมือไม่พวกพี่น้องสักไทยที่มาเฮ็ดแน่ห่มซุ่มนั้นว่าจังใด